สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมอยากเล่าวันนี้เป็นการดีที่ผมจะมาเปิดอีกวงการหนึ่งที่ผมอยู่เหมือนกัน วงการนั่นก็คือ Animation Minecraft Music ว่าไอ้วงการเนี้ยคือเป็นวงการที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ผมได้ลองฝึกทำบ้างแล้ว แต่ได้แค่ภาพนิ่งนะ เป็นเพราะคอมกากเกินทำเครื่องไหวไม่ได้ โอเค เรามาพูดหลักๆเลย ทำไมผมถึงพูดว่ามันจะกลับมาดีขึ้นเนี่ยก็กลับมารุ่งเรืองขึ้นอีกครั้ง เป็นเพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เริ่มรุ่งเรืองมาเรื่อยๆ จากกัปตันสมาร์เคิล ช่องนั่นเนี่ย โอ้โห อย่างเพลงดังเลยที่ผมอ่าทุกคนน่าจะเคยฟังก็คือ Keeper อ่าอันนั้นก็มาจากกัปตันสมาร์เคิล ก็คือการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเออคือทางอ่ากัปตันสมาร์เคิลเนี่ยเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะเขาก็ไปจ้างคนนู้นเอ้ยขอร่วมงานคนนู้นคนนี้เป็นเพราะสมัยนั้นเนี่ยกัปตันสมาร์เคิลเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดังมากๆ แล้ว ไอ้พวกแบบแอนิเมชันพวกเนี้ย คือส่วนใหญ่เขาจะเน้นทำคนเดียวหรือ สองสาม คน แล้วการเคลื่อนไหวต่างๆ มันเน้นลื่น แต่มันไม่เน้นความสมจริง เดี๋ยวผมขึ้นภาพเป็นตัวอย่างให้ดูระหว่างผมพูดนะ คุณจะสังเกตได้เลยว่าเออมันก็ลื่นจริงนะภาพงานภาพเรืองแสงอะไรต่างๆเนี่ยการจัดแสงเออมันก็ดีนั่นแหละแต่การเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ย คืออ่าขอใช้คำว่าห่วยกันนะ เป็นเพราะเหมือนเน้นลื่นไอ้ก็ให้ดูเข้าใจเฉยๆว่าอ๋อมันกำลังตีลังกาอ๋อมันกำลังฟันคนอื่น แต่ ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยอ่าบริษัทที่ หรือช่องที่เขาทำแอนิเมชัน Minecraft เนี่ย มันลื่นและสมจริง คือการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาใส่ใจอ่าในรายละเอียดให้มันสมจริงที่สุด มันมีน้อยมากๆ ซึ่งหลักๆผมจะพูดได้เลยด้วยซ้ำ อย่างหลักๆก็คือกัปตันสมาร์โคเจนี่มอดแซนิเมชัน สาม เอ Display อ่าก็จะมีประมาณนี้ที่เขาใส่ใจในอ่ารายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นภาพเขากากขนาดไหนโมเดลกากขนาดไหน แต่เขาจะใส่ใจในการเคลื่อนไหวของตัวละครนี่มันสมจริง มันเลยทำให้อ่ารายละเอียดต่างๆ หลายๆคนจะไม่สนใจเลยจะสนใจว่าอุ้ยเคลื่อนไหวสมจริงมากๆ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ก็คือ นับวันมันถอยลงเรื่อยๆ ก็คือ Music นะฮะ Animation Minecraft Music คือตั้งแต่กัปตันสมาโคเนี่ยเขาเลิกทำไป ก็จะมีแค่บริษัทเจนี่มอสซึ่งบริษัทเจนี่มอสเนี่ย จะมีเครือของตัวเองอย่างที่เรารู้จักก็คือ Sanimation อันนี้หลายๆคนยังเข้าใจผิด อย่าเอายอด sub ใน YouTube มาเทียบว่า เอ้ย ช่องนี้มันต้องเป็นช่องใหญ่ดิไอ้ก็เจนี่มอสต้องอยู่ในเครือ Sanimation ไม่ใช่เหรอทำไมถึงยอด sub น้อยกว่าถึงไปอยู่ อ่าเป็นหัวหน้าใหญ่ของ Sanimation จริงๆอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคนดูอย่างเหนียวแน่นด้วยแต่ถ้าว่าพูดในหลักความเป็นจริงเนี่ยบริษัทบริษัทเนี่ยชื่อว่าบริษัท Jenny Mod Studio ซึ่งมันมีอ่าหลายๆเครือมากผมอ่าพูดได้ไม่หมดเป็นเพราะอ่า Jenny Mod ก็ไปชวนหลายที่มากๆเลยนะฮะแต่หลักๆที่เจ้าใหญ่เลยก็คือ Sanimation เนี่ยที่อยู่ในเครือเหมือนกันซึ่งชื่อเต็มก็คือ Sanimation Production อ่าก็อยู่ในเครือเหมือนกัน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ประมาณนี้อ่ะ เขาก็เริ่มหาแนวทางใหม่ที่จะทำคลิปเป็นเพราะการทำแอนิเมชัน Minecraft Music เนี่ย Music แต่ละครั้งหรือเพลงแต่ละครั้งจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโมเดลที่ต้องมีความละเอียดมากขึ้นและก็หลายๆปัจจัย ก็เลยทำให้ต้องปั้นโมเดลใหม่ตลอดเอ๊ะทุกครั้งคือเพลงใหม่อะ เพลงใหม่ทุกครั้งต้องปั้นโมเดลใหม่ทุกครั้งมันเลยนานมากๆ สองถึงสาม เดือนถึงจะมีหนึ่งเพลง อ่าแล้วเพลงเนี่ยมันไม่การันตีด้วยซ้ำว่าเพลงมันจะดังหรือไม่ เออถ้าเกิดว่าบังเอิญเนี่ยเหมือน เพลงนี้คือ fail มากๆ เค ดี เอ ซึ่งโอ้โหเจนไอเจนนี่มอนเนี่ยเขาก็ลงทุนทำมากๆผมดูแบบเฮ้ยเรื่องแสงอะไรต่างๆโอ้โคตรสวยเลยแต่โมเดลเนี่ยมาเป็น Minecraft ก็ต้องเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าดูถึงงานภาพต่างๆมันดูสวยมากๆแต่ก็คือผลตอบรับ ยอดวิวมันได้ไม่ ดีเลยก็คือสองสัปดาห์เนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งล้านวิวด้วยซ้ำ เออสองสัปดาห์ยังไม่ถึงหนึ่งล้านวิว ทำให้อ่าเจนนี่มอสค่อนข้างที่จะ fail มากๆเป็นเพราะเพลงเนี้ย ไอ้พวกเพลงต่างๆที่ทางเจนนี่มอสเอามา เพลงก็ไม่ได้ไปแต่งเองอ่ะก็จะฟังหาใน YouTube เอาแล้วก็เอามา แล้วก็มาอ่ากำกับใหม่เองหมด แล้วก็อ่าเขามีการขอซื้อลิขสิทธิ์นะเออไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาไปก๊อปเพลงมาก็มาทำไม่ใช่นะคือเขาเป็นบริษัทเขาก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาเอออย่าเข้าใจผิดนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจนนี่มอสกับแซนิเมชั่นเขาก็หาทางออกเอองั้นเราไปทำอย่างอื่นมากดีกว่า ไปทำ เอ็ม โอ บี เกม ก็คือเกม Bobby Playtime นั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเกม Bobby Playtime ค่อนข้างที่จะ เติบโตใหญ่แล้วทำให้เจนนี่มอนเนี่ยหาลูกน้องเพิ่มมากขึ้น แล้วเรื่องการมาทำแอนิเมชัน Minecraft Music เนี่ยมันหายไปเลย คือผมเสียดายมากๆผมติดตามเขามานานมากตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะ และตอนนี้เขาเลิกทำไปแล้ว แล้วมันแบบ มีแค่พวกลูกน้องในทีมที่มาทำเพลงหนึ่งนาทีสองนาทีมันมันไม่เหมือนเพลงด้วยซ้ำเป็นเพราะมันเอาไปควบอยู่ในจักรวาลของอ่า Nights at Freddy's Minecraft Video ซึ่งโอ้โห ผมเสียดายมากๆที่ไม่ได้ดู Animation Minecraft Music อีกแล้ว แล้วในปัจจุบันเนี่ย ช่องเหล่านี้เพิ่ง เห็นไอดอลก็คือ Jenny Mod กับ Chanimation เนี่ยเป็นไอดอลได้ไม่นานก็คือ หนึ่งถึงสอง ปีทำให้ฝีมือในการทำ Animation Minecraft Music เนี่ยมันยังมีไม่เยอะ ก็งานภาพเนี่ยยังไม่ได้ดีมากพอการเคลื่อนไหวต่างๆยังไม่ดีมากพอก็คือยังฝึกยังมีทักษะความสามารถยังไม่พอทำให้ในปัจจุบันผมหาที่มีความสามารถ ได้ยากมากๆแต่เมื่อไม่นานมานี้ผมได้ไปเจอจริงๆคนนี้เนี่ยผมติดตามผลงานเขามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะเป็นเพราะผมเห็นเขาเด่นๆมานานนะโอ้โห คือคนนี้เขาเก่งจริงนะยันกับแบบ เขาเรียนจบมาจากการทำแอนิเมชันโดยตรงเลยด้วยซ้ำเป็นเพราะเขาเก่งมากๆนะเออผมบอกเลยเขาเก่งโคตรๆคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถทำในโปรแกรม Blender ได้ทุกอย่างเลยไม่จำเป็นที่ต้องเอาไปเข้าใน After Effects หรือเข้าไปตัดต่อเพิ่มเติมเป็นเพราะทุกอย่างเขาเขียนโปรแกรมแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆในโปรแกรม Blender ก็คือโปรแกรมทำแอนิเมชันเนี่ยในรวดเดียวได้เลยคือเทพมากๆเทพจึงที่ว่าอ่าคือผู้กำกับหรือ ซี อี โอ ของ เอ็ม โอ บี Game เนี่ยหรือเจ้าของบริษัท Jenny Mod Sack เนี่ยเขายังต้องอ่าโพสต์จดหมาย ไว้หน้าทวิตเตอร์เลยว่าขอพบตัวโค้เตอร์นี้หน่อย อันนี้ชื่อเขาผมอ่านได้แค่โค้เตอร์นะเป็นเพราะออกเสียงยาก คือโค้เตอร์เนี่ยหาที่ติดต่อไม่ได้ก็เลยจำเป็นที่ต้องโพสต์ทวิตเตอร์แต่อ่าตามที่ผมไปไล่ๆดูโค้เตอร์เขาไม่ได้รับนะเขาอยาก อ่าทำเพลงทำคลิปแบบนี้แบบอิสระเขาไม่ต้องการที่จะไปทำควบกับ อ่าบริษัทอะไรพวกนี้เขาอยากอยู่เดียวๆอยากสร้างเป็นอะไรอะงาน อิสระเอออยากอิสระของตัวเองอะสร้างผลงานศิลปะ ก็คือ Animation Minecraft Music ซึ่ง อ่ามีคนหนึ่งเป็นนักแต่งเพลงนักแรปก็คือ แดนพูอันนี้ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยโอ้โหเขาแต่งเพลงมาหลายตัวเหมือนกันนะที่ดังๆเลยก็คือ Skeleton Creeper Enderman Pigman แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ Spider อ่านี่แหละเพลง Spider พอผมได้ดูนะผมขนลุกเลยเฮ้ยความรู้สึกที่มีได้แบบได้ Animation Minecraft Music ดีๆอ่ะผมไม่ได้เจอแบบนี้มันตั้งแต่ปีสองพันสิบไอ้ปีสองพันยี่สิบแล้วอ่ะคือผมไม่ได้เจอมาสองปีได้อ่ะ แล้วผมมาเจอวันนี้ของโคเตอร์ ผมรู้สึกว่าอุ้ยโคเตอร์ทำไมฝีมือถึงได้พัฒนาขนาดนี้ ผมแบบโอ้โห คือแบบอยากให้ทุกคนไปดูกันเลยนะ อ่า ผมแนะนำให้ดูในเวอร์ชั่นของ Dan Pool ก็คือในช่องนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป จริงๆมันมีสามเวอร์ชั่น ก็คือเวอร์ชั่นของคนที่ทำเพลงก็คือทำ beat mix เพลงต่างๆ แล้วก็เรื่องโมเดลต่างๆ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโคเตอร์ โคเตอร์เนี่ยคือทั้งสร้างโมเดลทำทุกอย่างเลย ทำเกือบทุกอย่าง คือง่ายๆเขาทำคนเดียวอะ แล้วก็พวกที่มีรายชื่อว่ามาช่วยเหลือเขาก็ช่วยนิดๆหน่อยๆ แต่ที่หลักๆที่เขาทำหลักๆเลยก็คือโคเตอร์นะ แล้ว ผมไปดูเบื้องหลังมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแสงสีแดงแสงอะไรวิบวิบวับวับด้านหลังเนี่ย ผมไปดูหลายๆช่องมาอย่าง Jenny Mod Animation เนี่ย เขาต้องเอาไปตัดต่อในโปรแกรม After Effects ทั้งนั้น แต่สำหรับของโคเตอร์เขาสามารถทำในโปรแกรม Blender ได้ทีเดียวเลย เนี่ยผมให้ดูภาพประกอบเลยโคตรเทพ ผมบอกเลยนะ ซึ่งผมก็ไปดูอัลกอริทึมที่เขาทำแล้วนะ คือเขาเทพจริงๆนะ คือเขาเก่งอ่ะ เออเขาเก่ง ไอ้ใครที่แบบทำพวกอัลกอริทึมแบบนี้ โปรแกรมแบบนี้ได้ โอ้โห ใครทำได้นี่คือ ค่าจ้างแพงอ่ะ ผมบอกเลยนะ แล้ว ในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือของ Dan Pool เขาจะเอาฉากที่ดีที่สุด แล้วก็ อ่า ดูไหลลื่นที่สุดมารวมกัน ผมแนะนำให้ไปดูมากๆ แล้วก็เพลงไม่ได้ขี้ ขี้เหร่เลยนะ เพลงโคตรดี beat โคตรดี ผมฟังแล้วผมแบบยังขนลุกเลยตอนนี้ ทุกวันนี้ผมฟังมาประมาณสองสัปดาห์ ผมยังว้าวอยู่เลย โอ้โห ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้เจอมาสองปีอะแอนิเมชันดีๆ แล้วการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย มันดีมากๆ มันดูสมจริง แล้วก็ผมได้ไปดูเบื้องหลังมาแล้ว นี่คือนวัตกรรมใหม่เลย ก็คือโมเดลเนี่ย โมเดลตัวละคร ถ้าสังเกตดูใกล้ๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆ แต่ในหลักความเป็นจริง ถ้ามันละเอียดแบบนี้ ตามที่ผมเคยเคยดูแล้วก็เคยใครทำมาเนี่ย มันคอมจะ lag มากๆ คือคอม lag เลย แต่สำหรับโคเตอร์เขาปั้นโมเดลแล้วก็ใส่โปรแกรมต่างๆ ใส่อัลกอริทึมพวกเนี้ย จึงมันลื่นอ่ะ มันลื่นนะก็ยังคงความละเอียดไว้ได้อะ คือเทพจริงๆนะโคเตอร์เนี่ยสมแล้วที่ทางเจนนี่มอสเนี่ยออกจดหมายขอเชิญอ่าโคเตอร์เนี่ยไปทำงานด้วยแต่โคเตอร์เสียดาย <laughs> เออคือเสียดายมากๆโคเตอร์ไม่ได้ไปทำงานด้วยนะฮะ วันนี้ ผมก็มาพูดประมาณนี้แหละอ่าคืออยากให้ทุกคนลองไปฟังกันดูของสำหรับ อ่าโคเตอร์นะฮะแดนพูอ่าถ้าพูดกับขัดก็ขออภัยด้วยเป็นเพราะผมไม่ค่อยได้อัดเสียงก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้ฝึกฝนเท่าไหร่เป็นเพราะช่วงนี้ก็ติดเรียนแล้วก็สมัครมหาลัยนะตอนนี้ติดมหาลัยแล้วเออผมมีชื่อแล้วนะเออผมติดอ่า เทคโนโลยีดิจิทัลและก็วิชาเอกมัลติมีเดียนะฮะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมพูดถึงอีกวงการหรือวงการไหนของผมเนี่ยอ่าผมมีหลายวงการนะ อันนี้ก็ สาม อันนะ วงการ beatbox วงการแอนิเมชัน และวงการแอนิเมชัน Minecraft Music